ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หายไปแล้ว
มืด
มัน
มันมากมันมาก
ได้ได้
มันมาก ตั้งเลยใครจับมือแล้วมาตั้งแถว ตั้งแถวจับมือตั้งแถว เร็วๆตั้งแถวเร็วๆน้องถ่ายให้
はい。仕事しました。
ดีใจที่ได้มาหา
คุณเป็นคนที่ในวันครับเนี่ย
เขาลงทุนค้างที่สุพรรณนะ
ค้างวันนี้เหรอ
คิดว่า
เดี๋ยวตี 3 จะกลับ
คิดว่าไม่กลับกรุงเทพ
เออ
เขาไม่อ่านไลน์กลุ่ม
ไปตบหลังเลยตบหลัง
หลัง
ตบหลังเลยตบหลังเลยเอามา
เด็กๆไม่เป็นไรให้อภัย
ไปยืนไปยืน เอาข้างหน้าเลยยืนหน้าพี่จ๋านี่ เข้าไปเลยเข้าไปเลยลูก เข้าไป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 ยืน
ขอบคุณค่ะ
น่ารักที่สุด
น่ารักมากขอบคุณมาก
ตัวเล็ก
กันไหนคุยนานหน่อยได้ไหม
ขอเวลาอีก2 นาที
เออ เดี๋ยวพี่ต้องวก
นอนยังไม่มีเสียงมาถ่ายรายการ
มีอยู่แล้วเธอก็ไม่ได้รีบกลับไปนอนหรอก
นอนพรุ่งนี้นอนเลย
เออนอนพักผ่อนเสียงไม่มี
ไปได้ปะ
เสียงน้องไม่มีแล้ว สมาร์ทหยุดก็ไปได้ดิสมาร์ทหยุดไปตาม
พรุ่งนี้อัดรายการกี่โมงอะ
ตี 5:30ครับ
อันนี้คือเรื่องจริง
วัน
อันนี้
วันนี้ไม่วัน
พอดีก็
วันนี้ วันนี้ไม่วันโกหกนะ
กลับไป
วันหยุดชดเชยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไม่
แต่เราก็ไม่มีวันหยุดไง
เหรอ
โน้วันจักรี
แรงงานอะไรเรา
แรงงานเดือนพฤษภา
เมเดย์เดือนพฤษภา งานเยอะจะลืมวัน
รอวันที่
ไม่เคยมีวันแรงงานกับเขา
รอ13
13โอเค
ไม่เออ
ไม่มีการเล่นน้ำนะพี่
อ้าวสงกรานต์ยังไงไม่เล่นน้
ไม่เล่นไม่เล่น
ทำไม
ำไม่เล่น ฉันไม่เชื่อเธอหรอก ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวโดนก็
จริงๆไม่เล่นจริง
ไม่สบาย
ทำไมอ่ะทำไมทำไมนะ
ผมเล่นคอนเสิร์ตต่อ
อ๋อ
เล่นคอนเสิร์ตต่อ
เล่นคอนเสิร์ตวันไหนคะ
อาชนีนแล้วก็ถ่ายหนังต่อเลย
อ๋อ
เวิร์กช็อป
ไม่สบาย
แล้วไง
work ไปแล้วต้องรอถ่ายหลังสงกรานต์ไอ้หลังคอนเสิร์ตแล้วก็ถ่าย
ลงคู่ใครอ่ะ
ไม่บอก
เออ
ไม่ใช่คนที่เปิดตัวแล้ว
เขาไม่บอกเล่นเธอเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็น
ผี
โจ
เล่นเป็น
เป็นทนายอ่ะ
เล่นเป็นกิ่งสมาร์ทเล่นเป็น
ดีนะไม่เล่นเป็นใบ
เออ
ดีนะไม่เล่นเป็นกิ่งก้านใบ
หนังผีแล้วเปล่า
ยังไม่มายังไม่มา หนูดูอยู่หนูดูอยู่
อะไร
ยัง
เสร็จแล้วค่ะบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับสวัสดีครับ
ทำไมอ่ะ
See you see you
น้องกลับไปน้องทำงานเช้า
น้องทำงานเช้าน้อง
บายดีครับทุกคนขอบคุณมาก
บาย
you too ขอหน่อยเอามาเผื่อนะ
ไม่ใช่
คนเนี่ยคือคนญี่ปุ่นหมดแล้วคนต้องมาให้
เออ
เออที่เป็นแบบ
อันนี้ก็
กระปุกเอามาให้นะเพราะมันถูกกว่าไทย
เอายี่ห้ออะไร
ชาเขียว
อันนี้ก็ไม่ยอมเลย
เออไม่ยอม
ตามตั้งแต่อยู่ในท้องนะ
แม่สอนมาดี
อะไร
สอนมาดี
เด็กดอนจ้าเด็กดอน
เอ้าแล้ว
โหกินโค้กเลยเหรอ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยจะกินมันอ้วนแล้วไม่ต้องมาซีโร่หรอก โอ้โหเออ
นอน
วันนี้ไม่เลี้ยงติมเหรอ
รถไฟฟ้าเดี๋ยวทัน
พี่การเลี้ยงติมหน่อย
โอ้โหทำงานที่แบบ หรูหรา นี่มันมีแบบ สาวๆ
มีเยอะ รวยด้วย รวยด้วย
สองอ่ะ
ทำไมจะต้องมาติดต่อ เป็นระดับแบบว่า ตัวแทนหลายร้อยล้านหลายล้าน หนูดูแลด้วยนะ
ฉันจะได้ไม่ต้องทำงานเหนื่อย ฉันจะได้แบบร้องเพลงให้เขาฟังอยู่ที่บ้าน
อันนี้ทำอะไร
เอาตังค์ มีตังค์กินข้าวแต่ละวัน
เออขนาดนั้น หาได้แล้ว
ติดต่ออะไร
โอ้ยไม่ใช่ แล้วมันนั้นไม่มองมาล่ะ
แต่งตัวโอ้โห นั่งอยู่ข้างหลังไม่กล้าไปไหนเลยใส่ชุดราตรีกันไปหมดแม่งใส่ชุดเสื้อยืด
เขาใส่สูทอยู่
เธอทำงานอยู่นั่นจริงปะเนี่ย
ทำงานอยู่นั่น
ทำไมไม่แต่งตัวเหมือนเขาอะ เดี๋ยวกลัวพี่โดนแซว
ไม่ใช่หนูไปกับเจ้านาย หนูไม่ได้เป็น หนูเป็นลูกน้อง ฮะ
พี่แอนเต้นแบบยั่วมาก
<laughs> ยั่วโมโห
โคตรเสียอารมณ์อะ กำลังแบบอินอินสนุกอยู่หันไปมองโห
เขาเต้นเพลงอะไรเขาเต้นเพลงอะไร เขาเต้นเพลงอะไร
จำไม่ได้
พี่แอนเธอเต้นเพลงอะไรอ่ะยั่วโมโหขนาดนั้น
ท่าแบบลายโคตรใหญ่
เต้นเออ ไม่เต้นเบื่องานหน้าไง งานหน้าจะไม่ได้ยังไม่เต้นเยอะ
ไอ้ว่าไม่ได้เต้นนะ
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ
พรีเมียมเกรดพิธีการ
เออ
เออ อะไรก็ได้ที่เป็นแบบเกรดพิธีการกลับบ้านดีค่ะ
ก็ดีค่ะ
คนถือป้ายที่แข็งแรงที่สุด
คนถือป้าย
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ
แล้วตอนหลัง
อย่าลืมนะ
จำไม่ได้จริงๆอะจำเสียงพี่สาไม่ได้จริงๆอะ
ไม่ได้
จำ
เขาบอกพี่หมีถือป้ายแข็งแรง
คุ้นแบบคุ้นแบบมากแต่ว่าไม่มีในหัวเลย
เธอ mass มากเลยอ่ะใน TikTok อ่ะ
แล้วแบบว่ามันแบบตกใจแรงอะน่ารักอะ
เธอ mass ใน TikTok ฉันมากเลยอ่ะ
แล้วคุยกับเขาไว้ว่า
เออ
จะมีคนจำพวกเราได้เหรอวะ
หูมันแบบ feed ทุก
ก็บอกแล้วคนจริงคือนักข่าวนักข่าวเท่านั้น
ขึ้นมา คลิปพี่ยังเป็นแสนยังไม่น่าเชื่อ
พวกพี่ๆนักข่าวเขาแบบว่าทำข่าวเขาไม่รู้กี่พันรอบสมัยนั้นสมัย
เออ
ก็เลยถึงมีทุกสำนักไง
เออแต่เพจขึ้นทุกอันเลยไง
เพลงก็ดังเลย
เออระยะทำใจ
เออใช่ระยะทำใจดังมากเลย
TikTok อ่ะแล้วเขาเอาเพลงระยะทำใจอะไปอะไรกันเยอะแยะ
ใช่
เออ TikTok ไม่มีด่าแล้วอ่ะด่าน้อยแล้วอ่ะ
ไม่มี
มันเลย
ไม่มีด่ามีแต่ชม
เพจเลย ประกอบอ่ะประกอบ
แต่กระแสส่วนใหญ่ดีๆ
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน
เจอบ้าง
บ๊ายบายครับ
ต้องวิ่งแบงหน้าบ้างเหนื่อยแล้วอะ
พี่หมี น้องชมพี่หมี
จับด้วย คนสุพรรณต้องกลับไปโรงแรมอีกรอบ
ไม่ cancel ไปเลยครับเสียดาย
ไม่ใช่ เอากุญแจเขามา
แฟนรออยู่สุพรรณเด็กบ๊ายบาย
See you.